เรื่องไหนครับ น้องอะไรน้องทิสาสวยมากค่ะใช่ครับ สวยมากตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ โอ้โอ้ทำไมมันไปเร็วโอ้ เบนร้อง <laughs> เบนร้องน้อยงานเข้มอ๋อใช่ครับคือเป็นงานน้องไงครับเราก็เลย ต้องให้น้อง เต็มที่กับแฟนคลับของน้องเพราะว่าแฟนคลับทุกคน ก็ตั้งใจมางานของน้องก็เลย ให้น้องเป็นเมนหลักในการ เปิดคอนเสิร์ตใหญ่เห็นว่าน้องร้องประมาณ58เพลงมั้งครับร้องไม่หยุดเลยร้องตั้งแต่4 โมงเย็นถ้า ไม่มีใครห้ามนี่ไป4 ทุ่มแล้วนะครับ ต้องห้ามกันหน่อยนะแฟนคลับนะ ตอนแรกมากะว่าแบบพี่มาได้กี่โมงอะครับอะไรเงี้ย มาได้เย็นๆเนี่ยมากับยูโรได้เย็นๆก็เกี้ยบอกว่าผมกะว่าผมจะร้องแต่บ่าย 2ถึง4 ทุ่มเลยนะอะไรเงี้ย แฟนคลับต้องห้ามหน่อยนะต้องห้ามหน่อย <laughs> ร้องไปโอ้ยจะ เกือบ 100เพลงนะ101แล้วไปไหนอีกเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ เห็นว่าเป็น on tour นะนี่ มี on tour นะครับ อันนี้ไปอีสานก่อนเราเริ่มที่อีสานก่อนไปบ้านของ สิงห์อีสานสองสิงห์อีสานก่อนนะครับ ทางเมืองเหนือเดี๋ยว รอดูอีกทีนะครับว่าจะสามารถไปได้เมื่อไหร่ เขยบ้านไร่สบายไฮโซใช่ครับตอนนี้มี rerun อยู่นะครับทุกคนเห็นภาพ fitting เหมาะสมอ๋อขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากเลย นะฮะ บ้านที่เชียงใหม่เหรอครับบ้านที่เชียงใหม่อยู่แถวแถวหางดงครับ เศรษฐีตีนเปล่าชอบมากโอ้โหเศรษฐีตีนเปล่านานมาก 4-5 ปีได้แล้วขอบคุณมากจริงๆครับ อยากฟังเพลงคำเชยเชย